ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมมื้อนี้พ้อกันอยู่ในป่าหน่อไม้พี่น้องครับไปหาเห็ดมาแล้วบ่ได้นะครับผม ก็เลยแวะมาป่าหน่อไม้ครับผมหน่อไม้ก็สิเป็นหน่อแบบนี้เด้อมันเริ่มสูงแล้วครับผมแล้วก็หน่อใหญ่ก็บ่ค่อยมีคือช่วงแรกๆนะครับ เอาแต่ว่ามันก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับเอาไปต้มไปแกง ลองหาเบิ่งครับผม มันสูงเบิดได้ละสูงหลายเฮาก็สิบ่เอานะครับปล่อยไว้ เอา ลองหาเบิ่งครับผม นี่ครับหน่อไม้เดี๋ยวนี้ สูงไปพุ่นแล้วครับผม พุ่น ก็คือ ปล่อย ให้มันใหญ่ครับผม หน่อที่เขาเอามื้อนี้ก็สิเป็นหน่อแบบนี้ครับ นี่แหละ นี่บ่สูงปานใด สองหน่อ เหลือไว้ประมาณนี้ครับผมแตกแขนงได้อีกนะบ่ตายครับ ต่อครับผม นี่ หน่อบ่ค่อย อันนี้ไปเลยขึ้นลาครับ หน่อหนึ่งครับผม หน่อใหญ่เติบ เห็นหน่อหนึ่ง ตัดปลายออกครับ ยาวปวด หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งครับ นี่ครับ หน่อที่ขึ้นมาใหม่ก็ประมาณนี้ เนี่ย แต่ว่าก็แกงแซ่บคือกันครับ หน่อน้อยๆ หายากเติบครับ มันขึ้นเป็นลำเบิดแล้วครับ นี่บ่ค่อยมีแล้ว พอได้อยู่ เนี่ยครับ เอาซ้ำนี้ ปิดนอน หน่อน้อย หน่อหนึ่งครับผม เป็นล้ำเบิดแล้วครับ หายากอยู่ ต่อไปก็ สิได้กินขะแนงมันนะครับ หาขะแนง หน่อสูงเบิดแล้ว นี่ครับ พอได้อยู่ มีเลย หน่อหนึ่งครับ เขาบ่ถึกมองครับ เขาถึกมองเพื่อนเอาก้อนนี่ครับผมห้อยตัดไป มื้อเช้านี่แหละ โอ้ย กองหลักๆมื้อสั้นเขาสิได้หลายกว่านี้อยู่ครับ เพื่อนเอาก้อนนะ ตัดใหม่ๆเลย กุดเบิดครับ <laughs> นี่ ฮะ ได้กินอยู่ดอก มันก็หาบ่ยากปานใดครับผมหน่อไม้ก็ได้ นี่ซ้ำนี่ก็ ทั้งต้มทั้งแกงครับผม เบิดบ่ได้ดอกเพิ่น เอาเบิดก่อนครับ ลำมันแก่ไปแล้ว ลำแบบนี้บ่ได้แล้วครับ พูดไป มีไปก็มี หมองอ่อนบ่หลาย แต่ว่าสูง พอถ่อมหัวน้อยนึงนี่เอาได้อยู่ครับ หมองอ่อนมันหลาย นี่ต่อไปก็สิได้กินขะแหนงแบบนี้ครับผม อันนี้ก็เอาอยู่ทุบแกง นี่เด้อ เอาครับผมนี่ครับแนวใดเฮามื้อนี้ก็ พาเข้าป่าเห็ดก็บ่ได้เห็ดนะครับผมมื้อนี้ก็เลยพาเข้าป่าหน่อไม้เนาะมาหาหน่อไม้ บ้านผมเอิ้นหน่อไม้คายนะครับหรือว่าหน่อไม้ไร่ครับผม เอิ้นบ่คือกันเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่อสูงพี่น้องครับก็ยังพอตัดได้อยู่นะครับยังอ่อนอยู่ สำหรับสูงหลายๆก็บ่ได้ตัดเอาครับ นี่เด้อหน่อช่วงนี้ก็สิมีหน่อซ้ำนี่ครับ นี่ครับมันมีหน่อซ้ำนี่แหละมันใกล้สิเบิดแล้วครับต่อไปก็สิได้กินขะแหนงมันนะครับมันแก่มันแข็งหมดแล้ว อันนี้ยังพอได้อยู่ เอาบ่ได้แกงโดนแล้วพี่น้องครับก็พอได้อยู่ได้กินเนาะมาหาหน่อไม้ก็ พอได้เห็ดก็เอาหน่อไม้เลยพี่น้องครับไปไว้อยู่ไว้กิน สำหรับคลิปนี้ก็ ฟ้าวตัดฟ้าวออกไปพี่น้องครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ เมื่อเช้านี้แล้วก็เฮ็ดให้ยุงมันหลายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาหาหน่อไม้พี่น้องครับ ก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ หาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เอา กลับบ้านครับผม